ผู้ชุมนุมชาวนาเปิดกระทรวงพาณิชย์ให้ข้าราชการเข้าทำงานแล้วนะคะ ขณะที่มีชาวนาบางส่วนออกไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปสเวทีแจ้งวัฒนะค่ะ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทยอยเดินทางเข้าทำงานที่กระทรวงพาณิชย์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา หลังผู้ชุมนุมกลุ่มเกษตรกรชาวนายอมเปิดให้เข้าทำงานได้ตามปกติ หลังปิดประตูทางเข้าออกมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน แต่ยังไม่เปิดให้นำรถยนต์ส่วนตัวเข้าออกอนุญาตเฉพาะรถยนต์ของส่วนราชการเท่านั้น เพื่อความสะดวกต่อการรักษาความปลอดภัย ขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมชาวนาบางส่วนได้เดินไปร่วมเรียกร้องกับพระพุทธอิสระที่เวทีกปปสแจ้งวัฒนะ เป็นการเดินทางไปเองโดยไม่ได้เป็นมติของผู้ชุมนุม นายระวีรุ่งเรืองประธานเครือข่ายชาวนาไทยกล่าวว่าในช่วงบ่ายวันนี้แกนนำจะเดินทางไปมอบเงินจากกองทุนเครือข่ายชาวนาไทย ซึ่งตั้งขึ้นโดยเงินประเดิมจากกปปสเวทีแจ้งวัฒนะจำนวนหนึ่งล้านบาท เพื่อมอบให้กับชาวนาที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโครงการรับจำนำข้าว โดยเป็นชาวนาในจังหวัดสิงห์บุรีสองราย อ่างทอง ชัยนาท ลพบุรี อีกจังหวัดละหนึ่งราย รายละ ห้าพัน บาท ให้ชาวนาสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ ซึ่งแกนนำในแต่ละจังหวัดจะเป็นผู้พิจารณาความเดือดร้อนของชาวนาในพื้นที่ ว่ารายใดควรจะได้รับเงินจากกองทุน